เด็กไง
แบบนี้เป็นกระบวนการที่เรียกว่า
ดูดิ กระจบดูดิ
คุณได้น้ำมันงาจากสามประเภทงาที่เรากล่าวถึง
มันเด็กน้อย
เหมือนมันจะดูดนมอ่ะ
ไม่ การทานง่ายมากพอทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็เหมือนกับคุณจะรู้สึกไว้เลยว่าอาการที่เคยลุกจากเตียงเดินลงบันไดหรือแม้แต่ที่
อืม <laughs> อืม ดูดู ดูมานอนแล้วก็กัดนิ้วเล่น
ต่างๆที่มีเสียงกรอบแกรบเมื่อยหลังปวดเข่าปวดคอเหมือนพี่ป๊อปเนี่ยห้าสิบเจ็ดแล้วนะเชอรี่
อืม อืม
อุ้ยตกใจ ห้าสิบเจ็ดพี่ยังขึ้นได้นะ
มานอนแล้วก็กัดนิ้วเล่น
ถูกต้อง
ต้องไปทำงานหากินกัน
แล้วถ้าถามว่าเรายังคงเดินไปไหนเดินต่างๆได้หมดเลยและเชื่อว่าหลายๆคนเวลาเห็นพี่ในที่สาธารณะจะเห็นเลยว่าพี่เป็นคนมีความกระฉับกระเฉงทุกวันนี้ยังแบกเท้าส้นสูงอยู่แล้วดูสิไต่เชือกแบบนี้แต่ปัจจุบันนี้ก็ขึ้นง่ายแล้วนะตองคูณวันนี่คือสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ที่พี่ใช้การคอยดูแลตัวเองก่อนจะประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่ก็เหมือนกัน
อืม อืมอืมอืม อืม อืม แต่มันกัดไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บ
พ่อแม่พี่ก็
เหมือนแบบมันยังไม่หย่านมแม่นะ
เรียกว่ายังคงดูแลสุขภาพแล้วก็ไม่มีปัญหาในการลุกก็โอยนั่งก็โอยเข่าข้อก็ดีสิ่งหนึ่งที่พี่ค้นพบเสมอเชอรี่ว่าเวลาเราขายน้ำมันที่มาจากงา
อืม อืม พอ พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
ประเภทแล้วเราขายดีเนี่ยเรามักจะเห็นลูกค้าเราเนี่ยก็ไปเสาะแสวงหาวิตามินซีตามร้านขายยาตามร้านทั่วๆไปเราก็เลยมีความคิดว่าใกล้ปีใหม่จะทำอะไรเป็นการคืนกำไร
อื ม อืม พอแล้ว อืม ไปไป อะไรของเราเนี่ย
แต่อย่าให้คืนกำไรจนขนาดเราเจ๊งไปไม่ได้
อ่า อะไรของเราเนี่ยอืม
เราจึงจัดของแถมโฆษณาคูณชัยพิเศษ
อืม มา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 
หนึ่งร้อยสายทั่วประเทศซึ่งในร้อยสายไวมันติดจรวดนะจะได้ไปฟรีๆเรามาดูโปรกัน
มา อะไรของเราอ่ะ อืม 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 ตามสบายเลยอ่ะ
โปรที่หนึ่งของเราในวันนี้นะคะกับหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนั่นก็คือเราเสิร์ฟกายะกล่องจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งกล่องสามชุด
เงา เจ็บแล้ว อืม ไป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  ไปทำงานแล้วจะไปทำงานแล้ว
สองแถมสามเป็นห้ากล่อง
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องนี่
จ่ายเงินสุทธิเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้คือโปรที่หนึ่งนะได้ห้ากล่องแล้วก็จ่ายเงินเก้าเก้าเก้าแต่ไม่มีวิตามินซีโปรที่สองคุณซื้อโปรที่หนึ่งแต่ซื้อสองชุด
บ๊ายบายกล้องนี่ อืม
หาจะมีหลายได้นะนี่
พอแล้ว
ของแม่ค้า